คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านเจอแบบนี้กันบ้างไหมคะ คราบเหลืองๆนะคะ ในชักโครกนะ แล้วก็ตามขอบนะคะ แล้วก็ตามฝาชักโครกค่ะ ฝังแน่นเนาะ ใช้น้ำยาบางทีขัดไม่ออกเลยนะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำน้ำยานะคะ จัดคราบฝังแน่นคราบเหลืองในชักโครกนี่แหละแบบง่ายๆ หลุดล่อนง่ายมากเลยค่ะทุกคน ไม่เปลืองแรงด้วยนะ ไร้คราบ หอมฟรุ้งขาวจั๊วะเลยค่ะ ที่ต้องใช้ทำความสะอาดห้องน้ำในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชู ผงซักฟอกนะคะ ผงซักฟอกนี่ใครที่อยากจะให้ห้องน้ำหอมๆนะ แม่จิ๋มชอบกลิ่นนี้นะคะ ก็ใช้ตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคน ห้องน้ำเราจะได้สะอาดด้วย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ต่อไปมะนาวค่ะ เปลือกมะนาวเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ช่วยกระจัดกลิ่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็น้ำเขาก็จะมีความเป็นกรดนะ จะช่วยกัดขจัดคราบสกปรกได้เป็นอย่างดีค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ก็จะใช้เบกกิ้งโซดาสามช้อน น้ำส้มสายชูสามช้อน ใช้ปริมาณเท่าๆกันค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ เขาจะมีฟองฟูขึ้นมาเลยค่ะ ใส่ทีละน้อยนะคะ แล้วก็คนนิดนึงค่ะ ต่อไปน้ำมะนาวบีบลงไปเลยค่ะ ความเป็นกรดของมะนาวนะคะ จะช่วย ไปขจัดคราบสกปรกฝังแน่นฝังลึกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ หรือถ้าใครมีมะกรูดที่บ้านยิ่งดีค่ะ มะกรูดก็จะให้ความหอมมากกว่ามะนาวนะคะ ต่อไปผงซักฟอกนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แม่จิมใช้ยี่ห้อนี้มันหอมดีค่ะทุกคน มันจะเพิ่มความหอมให้กับห้องน้ำด้วยนะคะ ขจัดคราบฝังลึกคราบสกปรกนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย เราก็เติมผงซักฟอกนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งถึงสองช้อนได้เลยนะ ถ้าใครมีห้องน้ำหลายห้องหรือว่าสกปรกมากๆเงี้ยเราก็เพิ่มปริมาณได้นะคะ ผสมน้ำยาทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูในห้องน้ำกันเลยจ้า คุณผู้ชมเห็นไหมคะ มันมีคราบเหลืองๆนะคะ อยู่ในชักโครกนะคะ ซึ่งคราบตรงนี้แหละบางทีขัดออกยากๆนะคะ ขัดยังไงบางทีแม้กระทั่งเราใช้น้ำยานะ มันก็ขัดออกไม่หมด คุณผู้ชมก็เทราดลงไปเลยนะคะ ตรงในชักโครกเลยตรงไหนที่มีคราบฝังแน่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบตรงชักโครก ฝาชักโครกนะคะ เนี่ยเทลงไปเลย ราดราดลงไปเลยค่ะ ราดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็รอค่ะทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก ยี่สิบ นาทีค่ะ หรือถ้าห้องน้ำของใครนะมีคราบสกปรกเยอะๆฝังแน่นมากๆ ก็ทิ้งไว้สัก สามสิบ นาทีขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการขัดค่ะ ขัดแค่เพียงเบาๆนะคะ ไม่เปลืองแรงเลยค่ะทุกคน อุ้ยนี่เห็นไหมคะ หลุดล่อน หลุดออกง่ายมากๆเลย ขาวจั๊วะเห็นได้ชัดมากๆเลยค่ะทุกคน คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านมักจะเจอปัญหาตรงนี้กันใช่ไหมคะ ตรงคอห่านเนี่ย อุ้ยคราบเหลืองนะคะ เหลืองบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคนบางทีนะทิ้งไว้นานๆนะ โอ้โห ขัดออกยากมากๆ นี่วิธีนี้ทุกคน อุ้ยขาวจั๊วะ ขัดออกง่ายมากๆ ตอนแรกนะ โอ้โห คราบเหลืองเยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทิ้งไว้นะ คราบเหลืองนิดเดียวเองนะ แล้วแม่จิ๋มก็มาขัดเพียงเบาๆเองค่ะเนี่ย หลุดหมดเลย แถมบริเวณที่เป็นซอกเล็กๆนะคะ ตรงฝาชักโครกอย่างเงี้ย เราก็ขัดออกยากนะ เราก็ใช้แปรงค่ะ แปรงสีฟันหรือว่าแปรงเล็กๆนะคะ ซี่เล็กๆเนี่ย นี่ขัดเบาๆเลย โอ้โห เห็นไหมคะ หลุดออกง่ายมาก สะอาดเอี่ยมเลยค่ะทุกคน ฝาชักโครกหลังจากที่เราขัดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้น้ำค่ะ ล้างทำความสะอาดเนี่ยค่ะ ฉีดพ่นเบาๆเนี่ยทุกคน หลุดออกหมดเลยนะคะ ขาวจั๊วะเหมือนใหม่เลยค่ะ สูตรน้ำยาขจัดคราบฝังแน่นคราบเหลืองชักโครกให้สะอาดเหมือนใหม่ไม่เปลืองแรง ขาวจั๊วหอมฟุ้งทั้งห้องน้ำเลยค่ะ ไม่ต้องเสียสตางค์ไปหาซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะทุกคน เพราะว่าของมีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะคะ ลองทำไปใช้กันดูจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ